คะอย่าเพิ่งไปนะแป๊บนึงใจเย็น
นะคะอย่าเพิ่งไป
พี่บิลลี่ค่ะ
ขออนุญาต
แล้ว
เมื่อกี้กำลังจะไปชวนเข้า
พมี สติเราก็จะแตกแล้วเราก็จะสาระไม่ได้อีกแล้วนะ
สเปซ
ประเด็นคือ
เราไลฟ์ไม่ได้แล้วนะถ้าลงมา
เมื่อกี้
เดี๋ยวทุกคนใจเย็น
ทุกคนใจเย็นใจเย็น
พูดทีละคนลูก
ใจเย็น พี่บิลลี่อย่าเพิ่งออกนะคะอย่าเพิ่งออกนะ
พ่อจ๋าอย่าเพิ่งออกนะครับ
แอคแฟนคลับหรือเปล่า
อันนี้พี่บิลลี่ตัวจริงใช่ไหม
ไม่ขับแล้วค่ะ
ลุงจริง
แบบนึงใช่เหรอไม่ใช่แอคแฟนคลับหรอเขาจะมาทำไมเขาถึงห้องแล้วเหรอ
พี่บิลลี่เราส่งไมค์ไป
พี่บิลลี่กดรับหน่อยครับ
เขาไม่อยากคุยกับเราหรือเปล่า
ไม่ปิ่น
นี่จ๋าได้ยินไหมคะเฮ้ยเสียงฉันเป็นอะไรอ่ะ
ทำไมเธอต้องใช้เสียงสองอ่ะ
กดรับไมค์หน่อยค่ะ
ทุกคน
ทุกคนใช้เสียงสอง
ทุกคนช่วย record ให้หน่อยนะคะ
ใครอยู่ข้างล่างเลยขออะไรนะอะไรเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ทีหนึ่งแล้วนะวันนี้อีกทีหนึ่งไม่ไหวนะ
ก็คือเปิดเพลงที่
จะไปบอก
พี่บิลลี่ cover อยู่ก็คือปิดเลยอ่ะ เมื่อกี้เปิดเพลงกุมภาพันธ์อยู่ปิดเลยอ่ะ
ไม่คือคือเขาเข้ามาเขาไม่ได้อยากคุยกับเราหรอกเขาอยากแอบมาฟังเราว่าเราเมาอะไรเขาหรือเปล่า
กำลังสาวขุดปู่เลยค่ะ
ใช่เหรอ
ต้องถามว่าอยากจะฟังเราจริงๆหรอ
พี่บิลลี่อยากฟังอย่างเดียวเหรอ
พี่บิลลี่มีมีแฟนคลับอ่ะเขาเขามีเขาอยากเจอแต่เขาไม่มีโอกาสได้เจอ ยังยังไม่มีโอกาส
พูดหน่อยได้ไหม
ฟางยังอยู่ไหมยังอยู่
ยัง
อยู่
ยังอยู่
พี่บิลลี่ค่ะ
ขึ้นมาพูดให้กำลังใจหน่อยได้ไหม
อย่างน้อยน้องเขาเขาอยากมาเจอพี่บิลลี่มากๆเลยนะ แต่ว่าเขาไม่มีโอกาสได้มา
งั้นให้พี่เขาฟังพูดก่อนพูดแบบว่าพูดถึงพี่บิลลี่ตอนนี้
อีกรอบ
เพราะว่าใช่เพราะว่าพี่ลี่อยู่ในสเปซด้วยนะคะ ตอนนี้
ใช่
พี่ฟังอยากพูดอะไรไหม
มาแล้ว
ลุงมาแล้ว
มาแล้ว
ทุกคนตั้งสตินะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่คือกำกำลังขับรถอยู่กำลังจะถึงบ้านแล้วครับ
อ๋อ
ขับขับรถ
เฮ้ยลุงขับรถก่อน
เอาเราไม่ให้ถึงบ้านก่อน
โอเค ไม่มามาฟังว่าแอบแอบนินทาอะไรผมหรือเปล่าไง
เปล่าค่ะเปล่า
แสดง
เปล่า
อวยเรามาอวยยศพี่บิลลี่
อ๋อ
เนี่ย ชื่อชื่อสเปซเนี่ยคือบอกว่าลุงบิลลี่ทรงพระเจริญ
อุ้ยหนูขอโทษ
โพสต์ร่วมอีกแล้วนะ
ไม่หนูขอโทษพี่บิลลี่พี่บิลลี่เปิดไมค์ก่อนพี่แป๊บนึงนะหนูขอโทษ
แล้วพี่บิลลี่เขาก็ขับรถอยู่แกก็ปิดไมค์เขา
ปิดมันลี
ทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะปีน
เอาอย่างนี้อ่ะทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นให้น้องเข้าฟังพูดก่อนดีกว่าถ้างั้นเดี๋ยวให้พี่บิลลี่ขับรถก่อนดีกว่าโอเคไหมคะ
โอเค
โอเคครับ
เข้าฟังมีอะไรอยาก
เข้าฟังอยู่ไหมลูก
อยู่ค่ะ
ข้าวฟ่างพูดเลยลูก
อย่าร้องไห้นะลูก
ได้ ให้หนูพูดจริงเหรอหนูอยากออกไปกระโดดกรีดก่อนได้ปะ
ได้หนูกรีดก่อนได้
ก่อนได้ลูก
พูดก่อนค่อยกรีดค่ะ
พี่บิลลี่จะได้ไม่ง่วงนอนด้วยลูก
โอ๊ย ไม่กล้าพูดเลยอ่ะเขิน น้ำตาจะไหล
เอ้ยพูดก่อนพูดก่อนพี่บิลลี่เขาขับรถอยู่เขาไม่ได้ตั้งใจฟังหรอก
อุ้ย
แรงนะ
เขาฟังอยู่เด้อ
อันนี้คือดีหรือไม่ดี
อย่าอย่าอย่ากัดลุง
เหมือนเขา พอเป็นแบบนี้เหมือนเขาจะตั้งใจฟังมากกว่านะพี่
เขาขับรถอยู่
เอาเลยลูกเอาเลยลูกหนูโอกาสหนูมาแล้วหนูพูดเลยลูก
เอาเลยค่ะพี่
ค่ะพี่บิลลี่สวัสดีค่ะขับรถดีๆนะคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่บทนี้
ไม่ใช่แบบนี้สิลูก
ไม่ใช่บท
อ๋อ
นี้
ที่พูดที่พูดกันอ่ะ
คือ คือวันนี้ต้องก็ต้องขอบคุณพวกพี่ๆค่ะให้มีโอกาสได้พูดกับพี่บิลลี่โดยตรงนะคะ ดีใจ คืออ่า หนูอะติดตามได้ได้เจอ พี่บิลลี่ในรายการอ่า ที่พี่บิลลี่พี่บิลลี่ไปออกกับพี่เซนแล้วก็ น้องเซ้งอะค่ะหนูก็เลยติดตามพี่จากรายการนั้นแล้วก็ได้มาดูซีรีส์ของพี่บิลลี่นะคะตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี แปดเลย หนูไล่ดูตั้งแต่ อี พี แรกเลยอะค่ะพี่ แต่ตอนแรกหนูหนูยังไม่รู้จักพี่นะเพราะว่าหนูมาดู อี พี แรกอะหนูรู้สึกว่า อะไรอะทำไมมันโบ๊ะบ๊ะแบบนี้อะคือนายเอกไม่ควรเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกหนูก็ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่แต่พอดูดูไปมันก็สนุกดีแต่ว่า หนูว่ามามีกำลังใจตรงที่ว่า ตอนช่วงที่ซีรีส์ on air อี พี แรกๆอะค่ะพี่ อี พี แรก ประมาณเดือนกุมภาไม่แน่ใจอะพี่คือหนูอะ อ่าประสบอุบัติเหตุนะคะทางรถยนต์ก็คือหนูอะขับรถจากที่ทำงานกลับบ้านนี่แหละ แล้วมีรถอีกคันหนึ่งอะเขาดื่มเหล้าเมาก็เลย ขับรถชนประสานงากันเลย ตอนนี้หนูก็เลยยังรักษาตัวอยู่นะคะ ยังรักษาตัวอยู่ อ่าหนูไม่รู้ว่าหนูอาจะเป็นอัมพาตหรือเปล่าเพราะว่า คุณหมอเขาจะเรียกพ่อกับแม่หนูอะไปคุยตลอดเลยคือเพราะว่าช่วงที่หนูป่วยแรกๆอ่ะหนูอ่ะรู้ตัวเองแล้วว่า มันไม่ใช่อย่างที่พ่อแม่พูด พอมารู้สึกว่าที่ขามันชาไปหมดเลย แต่พ่อกับแม่หนูอะเขาไม่ยอมบอกว่าหนูเป็นอะไร คือช่วงนั้นหนูซึมเศร้ามากเลยคือมีอะไรหนูก็เหมือนแบบจะฆ่าตัวตายตลอดเลยเพราะว่ากลัว กลัวกลัวหายแล้วแผลอะไรหายแล้วแล้วมันไม่เป็นเหมือนเดิม หนูก็เลยพยายามแบบถ้ามีมีดหนูก็จะใช้มีดอะเฉือนแขนหรืออะไรแล้วแต่ถ้าไม่มีหนูก็ใช้ฟันกัดเอาเลยพี่ แต่ว่าทีเนี้ย หนูอะได้มาเจอพี่บิลลี่แล้วก็ซีรีส์ที่พี่บิลลี่เล่นอะ หนูก็เลย รู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นที่อยากรักษาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนได้ไปดูรายการของพี่โซ แล้วพี่โซอ่ะเขาพูดมาคำหนึ่งว่าพี่บิลลี่ตัวจริงอ่ะหล่อกว่าในรูป หนูก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากรักษาตัวเองให้หายเพื่อที่จะไปเจอพี่บิลลี่ตัวจริงอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูยังไปเจอไม่ได้นะเพราะว่าหนูต้องทำกายภาพบำบัดทุกวันก่อนเพราะว่า ขามัน เราอะเห็นว่าเรามีขา แต่เวลาเราเอาขาลงพื้นอะพี่ มันรู้สึกว่า เราเหมือนไม่มีขา หนูก็เลยยังไปหาพี่ไม่ได้ตอนนี้ก็เลย อยากรักษาให้หายก่อนแล้วก็รีบไปหาพี่บิลลี่นะคะ ตอนนี้ก็เลยยังขอเป็นกำลังใจให้พี่บิลลี่ผ่านหน้าจอโทรศัพท์ไปก่อนเนาะมีอะไรหนูก็จะแท็กหาพี่เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
นึกว่าลุงจะลืมเปิดไม่ค์
พี พี่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
แต่
เออพี่เป็นกำลังใจให้ดีดีใจที่แบบว่า เราทำให้แบบว่าคนคนหนึ่งแบบมีกำลังใจในการที่จะแบบ เดี๋ยวผมจะเป็น ผมจะมอบรอยยิ้มให้กับให้กับน้องข้าวฟ่างนะจะได้มีกำลังใจ แล้วก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะได้เจอกันนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้เจอค่ะแต่ว่าหนูฝากของไปกับพี่อ่าบ้านหลักของบิลลี่อะค่ะตอนแรกวันที่เก้าอ่ะที่พี่บิลลี่ไปออกงานที่อ่า
สู้
ลาดพร้าวอ่ะพี่คือหนูอะ โทรบอกแฟนหนูแล้วว่าให้ให้ให้แอบพาหนูอะออกจากโรงพยาบาลเพื่อไปหาพี่หน่อย
ๆอืม
แฟนหนูก็จะพาไปนี่แหละแต่ว่า แม่เขารู้เรื่องก่อนเขาก็เลยไม่ให้หนูไปหนูก็เลยไม่ได้ไปแต่ว่าให้น้องชายอ่ะซื้อของขวัญให้ แต่ของอ่ะ มันดันมาไม่ถึงวันที่บิลลี่ ไปออกงานก็เลยไม่ได้เอาไปให้ค่ะ
อืมไม่เป็นไรครับถ้าถ้าพี่ถ้าพี่รู้พี่ก็คงทำเหมือนที่ แม่ น้องทำแหละครับเพราะว่าก็อยากให้หายก่อนอยากให้แบบ อยากให้แบบคือไม่อยากให้มามาแล้วแบบว่าเป็นเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเราให้เราสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยก่อนแล้วก็ค่อยมาเจอกันดีกว่านะเดี๋ยวพี่จะรอนะครับ
ถ้า ถ้าเรื่องถ้าเสี่ยงโควิดอะหนูไม่ไม่ติดพี่เพราะว่าหนูอะเคยติดแล้วแล้วตอนเป็นโควิดหนูอะก็ มีอาการที่เกิดอุบัติเหตุด้วยแล้วก็ติดโควิดด้วยรอบหนึ่งคือตอนนั้นอะ หนูก็ อ่า เหมือนก็เกือบจะไปเพราะโควิดเหมือนกันแหละพี่แต่ว่า เหมือนมันดีขึ้นก่อนอะไรเงี้ย แต่หนูไม่ได้กลัวโควิดนะที่หนูที่หนูไม่ได้ไปอะเพราะว่าบางแม่เขาพูดมาคำนึงว่า เหมือนเขาก็ใช้แม่หนูเขาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วคือเหมือนพูดคำแรงๆแต่ว่าไม่มีอะไรหรอกเขาก็เหมือนประมาณว่าเออถ้าไปจะไม่เป็นภาระคนอื่นหรอถ้าเข้าไปในงานปุ๊บ ถ้าไปชนคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องนั่งรถเข็นไปอะไรเงี้ยอาจจะไปลำบากพี่ๆที่เขารอถ่ายรูปพี่บิลลี่หรือว่าพี่ๆที่เขาไปงานก็ได้เราก็เลยคิดว่าเราอาจจะเป็นภาระคนอื่นหนูก็เลยตัดใจไม่ได้ไปด้วยพี่
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอให้หายแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะพี่เป็นกำลังใจให้
จะได้เจอ จะได้เจอหรือเปล่าพี่ทุกวันเนี้ยคนรักพี่เยอะขึ้นทุกวันนะยอดไอจีพี่ฟอขึ้นเยอะทุกวันนะและถ้าหนูไปรอบรอบถ้าหนูหายแล้วหนูไปอ่ะหนูเข้าไม่ถึงตัวพี่แล้วนะเพราะว่าแฟนคลับพี่เยอะกว่าเดิมแล้วนะ
พี่พี่จะจำน้องได้
จำไม่ได้หรอกเพราะว่าในรูปหนูมันโป๊ะตัวจริงหนูมันโป๊ะพี่ในรูปหนูสวยแต่ตัวจริงหนูโป๊ะ
ก็มามาให้พี่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวให้พวกพี่ๆทุกคนช่วยช่วยกันบอกว่าน้องเขาฟังคือคนไหนแล้วก็ไว้เรามาเจอกันนะ
ขอบคุณค่ะพี่แต่ว่าแต่ถ้า
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ถ้าของขวัญไปถึงอะพี่อย่าว่าหนูนะเพราะว่า
ไม่เป็นไร
เวลาถือเวลาถือพี่อาจจะลำบากนิดนึง
ไม่เป็นไรครับ
หนูซื้อหนูซื้อตุ๊กตาหมีตัวเท่าพี่ให้อ่ะตัวหนึ่ง
เป็น อ๋อเหมือน
สีน้ำตาล
เหมือนได้ยินแว่วๆอยู่เหมือนได้ยินแว่วๆอยู่
เออเฉลยไปเลย <laughs> เวลาเวลาของไปถึงพี่จะได้รู้ว่าเป็นของหนูเลย
<laughs> ครับขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้นะไว้เราจะได้เจอกันสักวันหนึ่งน้องเข้าฟัง
ค่ะ ค่ะ ถ้าถ้าพี่อยากเป็นกำลังใจให้หนูพี่ต้องเลิกจับมือเซ้งก่อนเพราะว่าหนูอิจฉาหนูอยากให้อยู่ห่างๆ
อุ๊ย
อุ๊ย
อ้าว
กันนะ
หนูชอบ
อุ๊ย
เข้าบ้าง
หนูชอบหนูชอบ
มากไป
เวลาเวลาเวลามีคนลงรูปพี่จับมือกับเซ้งอ่ะหนูเดี๋ยวหนูต้องต้องไปคอมเมนต์แล้วว่าให้ใครเอากรรไกรมาตัดรูปนี้ออกหน่อย
ทำหน่อย
พี่บิลลี่ว่าไงพี่บิลลี่
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูไปจับ
บิล
เดี๋ยวหนูไปจับมือเซ็งเองค่ะ
ว่าไงคะ
เอ่อเดี๋ยวสงสัยบิลบิลลี่ต้องเข้าห้องดำแล้วมั้งตอนนั้นอะ
อุ๊ย
อุ้ย
พี่บิล
โอ
ไม่เป็นไร
ลี่
เค
พี่บิลลี่เดี๋ยวหนูจับมือเซ็งเอง
ห้องดำก็แค่ห้องแต่งตัว
ห้องดำก็ธรรมดาไหมอะพี่บิลลี่
ครับ งั้น ฝาก ฝากพี่ๆทุกคนนะครับเดี๋ยวบิลลี่จะแอบฟังอยู่อย่างเงียบๆจะนินทาอะไรก็เต็มที่เลยนะครับ
อุ๊ย
แล้วเดี๋ยว
ไม่ได้ยินค่
แล้ว
แรง
ะ
เดี๋ยวเรา
นะคะ
จะบอกว่า
ค่อย เดี๋ยวเราเราค่อยไปเคลียร์กันวันที่เรา
อุ๊ย
เจอกันล่าสุด
คุณ
แรง
น่าจะ
ไม่รู้หรอ
มาก
มีงาน
งั้น
กว่าเราเป็น
เร็วๆนี้
ขอหนึ่งประโยคได้ไหมพี่บิลลี่หนูขอบอกพี่หนึ่ง
ใครคุณบิลลี่
จ๋า
ประโยคได้ไหมพี่บิลลี่น้องก้อยรักพี่บิลลี่นะคะ
อุ๊ยปิดไมค์ค่ะ
บอกค่ะ
โอ้ย
อ้าวโดน
ปิดไมค์ค่ะ
อุ้ยแรงอ่ะ
แซงแล้วทุกคนทุกคนทุกคน
โปะ
ถ้า
โดนแซง
ชื่อ
พี่ก้อย
แล้วครับ
อีกแล้วหนึ่ง
พี่ก้อยพี่ก้อย
พี่บิลลี่
เขาแสดง
พูดแบบนี้โดนเกลียด
จำหนูได้
ตัวแล้ว
นะ
ไหม
ว่า
ไหนดู
พี่บิล
จำหนู
หนูขอ
ซิ
ได้ไหม
พูดประโยคนึงได้ไหม
ลี่
พี่
เมื่อวัน
หนูขอ
ก้อย
เสาร์อะวันที่เก้า
พูดประโยคนึง
ถ้าพี่ก้อยพูดแบบนี้โดนโดนมีศัตรูเยอะนะ
อ่ะ
หนู
เพราะว่าทุกคนก็อยากทุกคนก็อยากเป็นของพี่บิลลี่หมดนะพี่
หนู
เราไม่ได้อยากเป็นของพี่บิลลี่แต่วันนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวหนูดูแลเซ็งเอง
อ่ะแป๊บหนึ่งวันนั้นพี่บิลลี่เรียกเราว่าพี่ไงเราก็เลยบอกว่าหนูว่าเป็นน้องนะไม่ใช่พี่ ไม่รู้พี่พี่บิลลี่จำได้ไหมก็เลยว่าน้องก้อยรักพี่บิลลี่นะคะ
อุ๊ยพี่บิลลี่งั้นเราขอถามอะไรส่วนตัวหน่อย พี่เอ้ยอยู่เปล่าวะอยู่อยู่อยู่พี่บิลลี่
อยู่อยู่
พี่บิลลี่รุ่น เค ยู เท่าไหร่คะเราจะได้รู้เราจะเป็นพี่หรือเป็นน้อง
อ๋อผม เค ยู เจ็ดสองครับแต่ว่าผมเรียกทุกคนว่าพี่หมดครับเรียกทุกคนในค่ายเรียกพี่หมด
อ่ะพี่บิลลี่ค่ะหนูอายุห่างกับพี่สิบปีหนูเป็นแม่พี่แล้วเนาะ
อย่าจ๋าได้ปะ
อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับผม
หนูเด็กกว่าพี่นะหนูไม่ได้แก่กว่าพี่นะ
เป็นอายุเป็นเพียงตัวเลข
เด็กกว่าพี่บิลลี่
พี่บิลลี่
โอเคงั้นเดี๋ยวฝากทุกคนด้วยนะครับฝากฝากทุกคนด้วยขอให้ทุกคนฝันดีนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
ไว้เจอ
ถึงคอนโดแล้ว
พี่บิลลี่
เดี๋ยวแต่ว่า
ไปเจอกัน
ผมยังผมยังแอบฟังอยู่นะจะนินทาอะไรก็ระวังนะ
ได้
ดู twitter หมด
ได้เดี๋ยวเรา
ไม่ เลยไม่มีใครนินทาพี่
ไม่มี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคครับ
ทุกคน
ทุกคนใจเย็น
สงบ
โอเคบ๊ายบายครับ
ใจ
จะบอกว่า
ฝันดีนะครับ
ซีรีส์หน่อย
ฝันดีค่ะ
อะไรนะ
นะคะ
ฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
อ๋อฝากซีรีส์ อี พี สิบแล้วใช่ไหม อี พี สิบแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ฝากฝากด้วยนะครับเดี๋ยวน่าจะวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีไลฟ์ครับผมเดี๋ยวจะมีไลฟ์อีกทีหนึ่งก็ฝาก
เรา
ฝาก อี พี สิบด้วย
รอนะคะ
spoil เลยได้ไหมพี่
พี่บิลลี่ค่ะหนูจะมีโอกาสได้ดู react ของ อี พี ก่อนๆไหมคะ
เออต้องรอ official เลยครับ
หนูรออยู่นะคะ
เราดู
แล้วพี่บิลลี่จะไป react กับน้องเซ็งอีกไหมคะ
มีครับมีมีครับเดี๋ยวฝากเดี๋ยวไว้เจอกันไลฟ์พรุ่งนี้นะฮะฝากอี
ได้
พี สิบทุกคนนะฮะ
ได้เลย
ได้
ครับฝันดีนะครับทุกคน
ฝันดีค่ะ
ฝันดีค่ะ
สวัสดีคนเก่งทุกคนครับผม
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะครับน้องข้าวฟ่างสู้ๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เราเห็น
ขอบคุณที่เข้ามานะคะ
ฝันดีครับ
ไว้มาม่วนจอยกันอีกนะพี่บิลลี่
ฝันดีครับจุ๊บจุ๊บ
ฝันดีค่ะ
ฝันดีค่ะ
วันนี้